มันเอาไอ้สามเหลี่ยมดีดกู นอน
คว้างลงไปคว้างลงไป
เลย
อีกแล้วเหรอ
มึงลงวงกลมเชื่อกู
เนี่ยพวกมึงอ่ะกลมหมดแล้วเดี๋ยวกูจะรอด
เออเอา
ขโมยนี้ไง
เห็นไหมกูบอกแล้ว
ไม่โดน
โดนฟ้านะ
โดนกูเองเนี่ยไอ้เหี้ย
กูบอกมึงแล้ว
บอกได้ทุกคนเลยไอ้สัสคนอื่นน่ะ กูก็บอกมึงได้เหมือนกัน มึงโดนนะมึงโดน
ยิงเมมเฮียขนาดนั้น
แขนจัด
เดี๋ยวนี้ก็โดน
นี่ไงกูบอกมึงแล้วไอ้กูเอายังเหรอ
ยัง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 
เดี๋ยวมันก็โดนของตัวเองปล่อยมัน
โดนนะโดนนะ
โดนโดนจริง
ปล่อยมันโดน
โดน
โดนเห็นไหมบอกแล้วว่าโดน
เป็นไง กูบอกมึงแล้วว่าโดน
มึงชนะไหมเนี่ย การที่มึงบอกว่ามึงกูบอกแล้วเนี่ยมันทำให้มึงรู้สึกดีขึ้นไหม ไอ้เหี้ย ถ้ามึงรู้สึกดีมึงก็ทำต่อไป
เออดี มันดี
โดนได้ได้สี่แต้มไอ้ขี้น้ำตาไหลเลย
เหนื่อยไหวอ่ะ
ตัดทิ้งนะอันนี้ไม่เอา
เอาเอา เอาโรยโรย
โรยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
เจ็ดแม่ได้ได้ว่ะ
ห้าแต้ม
ทำอะไรมันทำอะไรเอ้ย
ห้าแต้มก็แฮมตาโล
มาไง
safe zone ของมึงคือตรงนี้กับตรงนี้
นี่แหละตรงนั้นแหละ
กูงงมันทำอะไรวะ
เอ้า แล้วมองจากมุมนี้แม่งเหมือนลง กูก็เอ้าแล้วหายไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยหลอกตัวเองไอ้สัส
พอดี
อุ้ยอุ้ยมันไปทางนั้นได้ไงวะ
ไม่ได้แต้ม
โอ้นิดเดียว
เฮ้ยผมพอจะมีหวังหรือเปล่าไอ้เหี้ยอย่าไหลไป
ผมได้มึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยปวดหัววะ
คือแทงแม่งทุกรู มีรูไหนมึงไหลหมด แทงได้หมดเลยมึงไม่คิดจะค้ำไม่หน่อยเหรอ
ไม่ได้มันไม่มี
เฮ้ยมันไม่ได้คิดว่ะ
โอ้ย อะไรวะ
เฮ้ยอันนี้ถึงไหมเนี่ย
ถึงดิแตะแตะเส้นแตะเส้น
ถึงถึงหกป่ะ แต่หกไหมแต่หกไหม
แม่แม่ผมแม่ผมแม่
ผมไม่ให้ไม่อนุมัติไม่อนุมัติ
เออผมแม่ผม
อะไรวะ
ห้าแต้มครับ
แม่มัน ไม่ขึ้นว่ะมัน คือเหลือคนละสอง
มึงเนอะ
ตัวนี้
โดนโดนโดนนี้
โดน
โดนนี้โดนข้างบน
โดนเหลือง
โอ๊ต
โทรศัพท์ปะเนี่ย
ห้าแต้ม
เป็นโรคใครอ่ะ
เออมึงตายแล้ว
กูยังไม่มูฟออนจากอดีตเลยเมื่อกี้
อย่าท
อย่าข้างล่างมี
อย่าอย่าอย่า
ำไม่เสียวเหรอ
กูเตือนแล้วนะ อันนี้กูเตือนแล้วนะ
มึงเหลืออะไรบ้าง
หมดแล้วไม่มีอะไร
เล่นวงกลมไปดิ
ไม่มีอะไรที่กูทำได้เล่นวงกลมก็เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้สักอัน
นี่สีนี่กลม ไม่มีอะไรที่กูทำได้ดีกว่านี้แล้วแหละ
คำพูดเดิมถ้าลงแล้วไม่เกิดอะไรขึ้น
เออ
อันนี้ดีดีดี
ช่างแม่งตกลงไปแรงๆเลย
อย่าแรง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้คุณคุณคอนะ
ลงสองเลยเหรอ
เฮ้ย
อันนี้คอคุณคออันนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แบบนี้พาวหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยได้แล้วเนี่ย
โดนสามอ่ะ
โดนโดนชัดๆเรียกกรรมการ
มันคอแผ